<coughs> ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง MR72 นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกมStickman Master นะฮะผมไปเจอมาใน Play Store นะครับเกมราคา10 บาทฮะแต่มันเปิดให้เล่นฟรีนะครับเปิดให้โหลดฟรี ไม่รู้ว่าถึงวันไหนนะ <coughs> วันนี้เราจะมาดูกันว่าเกมมัน น่าเล่นหรือเปล่านะครับนะ อ่ะเริ่มมาที่ หน้าเกมกันเลยนะครับถือว่าทำออกมาได้ดีมากนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น อันนี้อะไรเนี่ย <laughs> นะครับส่วนไอ้ขวดฟ้าๆนี้นะ นี่ ขวดฟ้าๆตรงนี้นะครับ มันเป็น ถ้าใครเคยเล่น LINE Rangers นะครับมันจะเป็นคล้ายๆขนนกนะ คือ เล่นหนึ่งตาต้องใช้ขวด ไอ้ขวดน้ำ Energy อันเนี้ย <coughs> หนึ่งอันนะครับ แล้วก็แจกเพชรมา200นะครับ มีเหรียญอยู่ 7,000 อันนี้ไม่ทราบว่าเขาแจกมาหรือเปล่านะผมไปเล่นมา นิดหน่อยนะครับ ผมไปเล่นมานิดหน่อยได้มา 7,000 นะอันนี้อะไรเอ่ย อ๋ออันนี้คือน่าจะเป็นการล็อกอิน ด้วย Google หรือ Facebook นะครับ ถ้าล็อกอินนี่จะได้เพิ่ม200เพชรเลยนะแต่ผมยังไม่ล็อกอินตอนนี้นะครับ อันนี้คือมาต่อกันที่แพ็กเกจมือใหม่นะครับราคา14อะไรเดี๋ยว14 ดอลลาร์หรือ14 บาทวะเดี๋ยวกดดู โอ้14 บาทนะครับ ราคา14 บาท ได้200เพชร 50,000 ทองนะครับได้ขวด Energy 10นี่คืออะไรอ่ะน่าจะเป็นคอสตูมหรือเปล่า ไม่รู้นะครับ มีความเสียหายไม่ใช่คอสตูมนะครับน่าจะเป็นอาวุธนะไม่ก็สัตว์เลี้ยงหรืออะไรของเขาสักอย่างนี้แหละ ความในการโจมตี2วิอุช้านะ <coughs> 2วิเลยอะ <coughs> แล้วก็ได้ น่าจะเป็นบัฟนะครับเพิ่มโก 50% แล้วเพิ่ม EXP 30% นะครับ VIP 100 ผมก็ไม่รู้ว่า VIP ได้อะไรนะครับ อ่ะมาที่ดิวสุดฮอตนะครับคืออะไรไม่รู้ครับราคา150 บาทนะ น่าจะเป็นพวกคอสตูมแล้วก็ได้เหรียญ 10,000 นะครับได้ เพชรอีก300นะครับ VIP 500 มีต่อเรื่อยๆนะครับ ขอไม่ลงรายละเอียดเยอะตรงนี้ แล้วก็ รางวัลโฆษณาน่าจะมาดูโฆษณาเอาได้นะครับได้เพชรถ้าดูครบก็น่าจะได้ วันหนึ่งก็น่าจะได้สัก150เพชรต่อวันนะครับรี อีก19ชั่วโมงรีนะครับ มาต่อกันที่ภารกิจครับผม ภารกิจนี่ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็อุ้ยก็เยอะนะได้เพชรเยอะด้วย มี quest ประจำวัน มีความสำเร็จความสำเร็จนี่น่าจะเป็น quest หลักนะครับ โอ้ <coughs> พูดติดๆขัดๆขออภัย มีอู้เยอะเยอะนะครับดู ได้เพชรเยอะได้เพชรเยอะมากนะครับ ไม่ต้องเติมก็ได้นะเล่นเกมนี้ ต่อมานะครับร้านค้านั่นเอง โอ้ ร้านค้ามีอะไรมั่ง อัญมณีนะครับ100เพชรอยู่ที่ประมาณ14บาทนะครับ14-15 บาทนี่เขาเขียนไว้14บาทนะครับ มีขวด Energy นะครับ โอ้มีสัตว์เลี้ยง อ๋อไอกระต่ายเมื่อกี้นะครับเนี่ยไอกระต่ายเนี่ยน่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับบันนี่กระต่ายมันเหมือนกระต่ายเหรอวะ ช่างมันเถอะนะครับ อัญมณีขวด Energy สัตว์เลี้ยงนะครับ แล้วก็ชุดเสื้อผ้านะครับคอสตูมนั่นเอง มีอาวุธให้ด้วยนะครับ ของเติมทั้งนั้นนะมันมีตังค์ครับโทษที แล้วก็ อันนี้อะไรอ่ะ แพ็คอัญมณีประจำวันนะครับมันเหมือนเป็นแพ็ครายเดือนรายวันหรือเปล่า อันนี้เหมือนเป็น buff นะครับ เพิ่มโก เพิ่ม EXP ครับประมาณนี้ อันนี้เป็นเหมือนอุ้ยนี่ไงระบบ ระบบเกมพาร์ทไม่ใช่เขาเรียกอะไรวะ ถ้าเป็น PUBG ก็ RP อ่ะ Royal Pass อ่ะ ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้กระปุกออมสินนี่ทำอะไรได้ครับเนี่ย ไม่รู้ฮะ โอเคมาต่อกันที่คลังไอเทมนะครับผมยังไม่มีอะไรมากนะผมเพิ่งโหลดมาแล้วเล่นไปตาเดียวเองนะมีเพิ่งสอนเลยนะครับ ปรับปรุงนะครับดวงตีเหล็กคืออะไรไม่รู้ อัปเกรด หมดแล้วนะครับไม่รู้ฮะ นี่นะครับหน้าของคลังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อาวุธอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะครับ ความเสียหาย8หน่วยอันนี้อะไรอ่ะความเสียหาย9หน่วยนะครับอันนี้เยอะกว่านะ เราสามารถปรับปรุงนะลองกดปรับปรุงไปสิเป็น9หน่วย10หน่วย11 12เอาหมด <laughs> ตังหมดครับเราก็ใส่อันนี้แทนเพราะว่าเราอัพมาตั้ง17หน่วยเลยนะฮะใส่ยังไงอะทีเนี้ย ไม่ใช่ คิดว่าน่าจะใส่ไม่ได้นะครับนี่แดงเถือกเลย เพราะว่ามันไม่น่าใช่อาวุธของมันนะก็เลยใส่ไม่ได้โอเค ช่างมันนะครับ มาดูกันที่ทักษะนะครับเหมือนจะเป็น skill พิเศษหรือเปล่า ทักษะดาบอ๋อนี่เป็น skill นะครับ กด skip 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 นะ ต้องเรียนรู้เอานะครับของพวกนี้ เรียนรู้ก็กดเรียนรู้เรียนรู้ไม่ได้นะน่าจะต้องใช้เลเวลเพื่อเรียนรู้นะครับ มาที่ทักษะธนูทักษะค้อนโอ้อันนี้ต้องใช้เพชรเปิดนะครับ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ไม่ทราบไม่รู้ครับไม่จำเป็นต้องรู้นะ เอาภารกิจเสร็จนะครับ รับหน่อยละกัน ได้เพชรเพิ่มมาอีก20เพชรนะครับ มาเราไปลองเล่นกันดีกว่านะครับผมเพิ่งเล่นไปด่านแรกนะครับมาดูด่าน2กัน เกมเป็นเกม 2D นะครับกดตี ด่านแรกๆอาจจะไม่ยากมากนะก็เดินตีชิวๆอะไรอย่างนี้ เรามีสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ <coughs> เสียงเริ่มไปแล้ว <coughs> ขอไป นี่เรามี skill นะครับเรากดใช้ skill เอาจบแล้ว <laughs> จบอย่างง่ายครับด่านแรกๆก็จะง่ายๆหน่อย เราสามารถกดปุ่ม สีเขียวด้านล่างขวานี้เพื่อเล่นต่อได้เลยครับ เราเล่นต่อกันเลยครับ เป็นเกมที่เล่นเพลินนะครับ เล่นเพลิน <laughs> สำหรับใครที่ เหงาๆก็ ไปหาโหลดมาเล่นได้นะครับ ราคา10 บาท แต่ตอนนี้เปิดให้เล่นฟรีนะครับใน Play Store นี่ฟันครับ ฟัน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 แล้วก็เดินครับเกมไม่ยากมาก <coughs> แต่ไม่ทราบว่าด่านหลังๆอาจจะยากก็ได้นะ มีแต่ตัวแปลกๆนะ <laughs> อย่างชอบอะ อันนี้อะไรอ่ะอ๋อนี่ปุ่ม dash นะครับด้านขวา อันนี้ปุ่มกระโดดโอเค จบเกมแล้วหรือเปล่าภาพสโลว์อย่างนี้โอเคครับจบไปที่เรียบร้อย เริ่มเป็นเวล3นะครับผม ว้าว เรากลับมาที่หน้าแรกกันบ้าง ด่านมีหลายด่านนะครับ ก็ 1 1 1 2 3 4 5 6 6 12 24อะไรเนี่ย32มั่วละ36 <coughs> ก็เยอะนะครับ30กว่าด่านเลย เยอะนะครับ มีแพ็กเกจคอนด้วยคืออะไรอ่ะ14 บาทนะครับเพิ่งเห็นนะเนี่ยเพิ่งมาหรือเปล่า ก็รูปเกมก็จะประมาณนี้นะครับ เล่นง่ายนะ รางวัลรายวันนะครับมีระบบ login รายวันด้วย ได้ดาบนะครับดาบหายากนะ อุ้ย login 2 วันได้ดาบหายาก damage 37ลูกโคตรแรงอ่ะ damage ผม10เองอะ <laughs> โอเคนะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็คิดเห็นยังไงกับเกมนี้นะครับคอมเมนต์ไว้ด้านล่างไว้ได้เลยนะครับก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับบ๊ายบายจ้า